สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มหัวใจในทิกตอกกันนะคะก็เลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า k m MM k t h หรือกดผ่านลิงก์จากดานล่างกันไปได้เลยนะคะ ในตัวลิงก์ของ KMKT MM h ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะเป็นเว็บฟัมไลฟ์ปัมผู้ติดตามทุกแพลตฟอร์มของเซตโซเชียลมีเดียเลยนะคะเปดกันไปด้านในได้เลยค่ะมาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KMKT MM h แล้วนะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะลองเลือกผ่านใช้บริการกันไปดูนะคะในตัวบริการเองนะคะมีอยู่หลากหลายบริการไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลฟ์นะคะเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิว และอีกหลากหลายบริการเลยนะคะในหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ f a c e b o o k YouTube IG t i k t o k t w i t t e r t e l e gram นะคะและอีกหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะเป็นบริการออนไลน์24ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะเพ,พื่อนๆท่านใดน,นะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสมัครกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลรัดผ่านยืนยันทัดผ่านอย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะอย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะสองติ๊กสมัครกับเขาใช้งานกันไปได้เลยนะคะหรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่งายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนๆได้นะคะที่เคยเล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับได้เลยะคะ่ะกดเขาใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube ดิทิก t ก k t ทวิตเตอร์ทลาร์กรมนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการไปกันได้เลยนะคะในหมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะมีทั้งต่างชาติและคนไทยด้วยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้เลือกเป็น t k ก t อกกันเลยนะคะกดกันไปด้านในได้เลยค่ะหมวดหมู่บริการตรงนี้นะคะเลือกเป็นเพิ่มหัวใจ t ิกตอกกันนะคะก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ บริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายดิวยการมากๆเลยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะขอเลือกเป็น4841ตรงนี้แล้วกันนะคะในคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะเป็นรายละเอียดของออเดิมของเพื่อนเองไม่ว่าจะเป็นการรับประกันนะคะความเร็วที่อยู่ขัน้าน,นี้กันเลยค่ะลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันไปได้เลยนะคะจากโพสที่ากาจะใช้บริการขอเป็นพจแรกนี้แล้วกันนะคะยอดเดิมอยู่ที่268นะคะน้ำลิงกเมื่อวานกันได้เลยค่ะ จำนวนขั้นต่ำอยู่ที่10นะคะใส่ไปซัก20นะคะในราคาไม่ถึง1บาทนะคะถูกมา,มากๆเลยกดส่งกันไปได้เลยนะคะระบบก็ไเด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะพร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ทั้งหมดเลยคือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันเลยในส่วนด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้นสามารถทาเลขออเดอร์จากด้านหน้าตรงนี้ส่งให้อดมินกันได้ตลอด24ชั่วโมงเลยค่ะแต่ละออเดอร์นะคะจะมีปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายและตัวเลขที่สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะสถานะตอนนี้รอระบบดาเนินงการเติมยอดกันสักครูหนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะมีกันอยู่หลากหลายช่องทางมา,มากๆเลยสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน QR Code โค้ดตรงนี้นะคะใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะตัวสแกน q r วอารโค้ดก็จะขึ้นมานะคะก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะในส่วนของการเอื้กันตรงนี้นะคะโอนเงินผ่านธนาคารนะคะของเว็บ หน้าบริษัทเลยนะคะตัวนี้นะคะโอนเงินเสร็จแล้วนําสลิปมาวางตรงนี้นะคะยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะไปดูตัวคริปโตกันนะคะตัวคริปโตตรงนี้นะคะโทษนะคะไปดูตัวชิลเพย์นะคะตัวนี้จะเป็นตัวชิลเพย์นะคะด้านในตัวชิลเพย์ตรงนี้นะคะก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนทูบันนี่ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะไปดูตัวอ่างเป่ากันนะคะตัวอ่างเป่าวันเลตตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างสองอ่างเป่าของทูบันนี่วันเลตนะคะตัวนี้ ง่ายดายกันเลยนะคะไปดูตัวคริปโตค่ะในนาตัวคริปโตตัวนี้สําหรับเพื่อนเพื่อท่านใดนะคะที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะสามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะตรงนี้เป็นการแนะนําเพื่อนนะคะเพืเพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บซ a ลตูนิกรสามารถนําคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะให้กับเพื่อนเพื่อนได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น5%กันเลยนะคะไปดูที่หน้าตัวเลื่อกันนะคะ โดยเฉลยตรงนี้นะคะค่ะเพื่อนนท่านใดนะคะที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้าย้อนไหลไม่ขึ้นนะคะก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนัเรีออ o r อร์มาวางกระถงนได้เลยค่ะก็ปัญหาเรื่องใดก็กดกไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะตัวนี้นะคะมีแอดไลน์กันได้ด้วยนะคะสามารถแอดไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ ากเพื่นท่านใดนะคะต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะก็สามารถแอดไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสาหรับพรเพื่อนท่านใดนะคะได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันนะ้นนี้กันได้เลยนะคะก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะเงินย,นยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่น,น้นนี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะแต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยะคะ่ะ ตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของพ c และ Android iOS เลยค่ะสามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะกลอรองรับทั้งของ Google p l a y และ App Store เลยนะคะตอนนี้นะคะยอดหัวใจท i k t o กก็ขึ้นกันไปแล้วเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ k ค m ีมีก็กดท่านลิงก์จากด้านล่างกันไาได้เลยค่ะเว็บไซต์ k m m ีมีเเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยลองเลือกไปดูรายละเอียดด้านในกันก่อนได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ